ครับว่ามันดึงไม่ออกแน่นอนครับเพราะว่าทั้งสี่อันขัดกันเองมั่วไปหมดเลยครับ
ลูกชายสั่งเสาร์อาทิตย์แวะที่ร้านนะจ๊ะ
สั่งอะไรเสาร์อาทิตย์แวะมาด้วย
อืมมันมีความอร่อยตรงไหนเนี่ย
ไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกผมช่วยแม่ทำงานเขาว่างั้นเด้
<laughs>
อืมเขาว่า ไม่ค่อยได้อยู่บ้านพี่ขอใส่นะ
จ้ะใส่พริกเผา นู่นมาแล้วลูกค้า
<laughs> ฉีดแจ้งนะครับ แล้วก็งวยตรงไหนแล้วเขายังเขาไปอยู่ไกล
คอกวัวอยู่ข้างบนจ้ะ
อืม ลงค่อยๆลงลูกค่อยๆลง
มาสั่งจะกินอะไรลูก
เอาไส้เค็มใส่พริกเผา
เอาเค็มรวมเนาะ นี่ยังไงผมจะเอาแบบเค็มใส่หวานด้วย
เอาเอาเค็มอย่างเดียวไม่ใส่หวาน
ไม่ใส่หวานเอากินเหมือนกัน
สองอัน ใส่พริกเผาด้วยนะ แล้วก็ไส้ไส้หวานสองอัน
ใส่หวานอันละห้าเนาะ
ใช่
เอาเอาสิบเอาสิบบาท
ทีละเจ้าอย่าลุงลืม
เอาอะไรหอเอาอะไร
เดี๋ยวก็ลุงก็ได้หนีไปอีกแล้ว มาประมาณประมาณวันที่เจ็ดลุงก็ไป บ้าน
แปดบาท
กลับไป กลับไปสองเดือน
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยเสียงยางดีดังปักเลยนี่ก็ยาง
หอมหอมเอาอะไรขึ้นจะเอาอะไรเดี๋ยวจะขอขอขอได้เราลงขอทำคนเดียวเลยเอาให้
เดี๋ยวก่อนลุงบอกค่อยๆสั่งเดี๋ยวลืม
ทีละเจ้า
นี่พรุ่งนี้ลงมาด้วยนะ
วันนี้วันอาทิตย์ลุงก็วิ่งผ่านมานี่
เดี๋ยวให้แม่โทรหาหนู ลุงมาด้วยนะ ลุงแวะเลยนะ
แล้วก็มา
หนูไม่ชอบแวะบ้าน
ถ้าวันธรรมดาลุงจะวิ่งไวเพราะว่าลุงจะดัดไฟวิ่ง
บอกแล้ว
อืม วิ่งไวมากเลยแหละแต่เห็นวิ่งไวๆนี่ไม่ใช่แล้วล่ะดัดไฟมาแล้ว
แม่ แม่บอกว่าไม่เดียวก็ไม่ต้องกิน
<laughs> ยังไม่ได้กิน
หนูเรียกแล้วลุงไม่มา
รู้เงินไหม
แม่ว่านะไม่เรียก
ขี้เกียจไงหนูขี้เกียจไปตลาดสักคน
ถ้าเสาร์อาทิตย์ลุงจะวิ่งเร็ว
บ้านเหรอ งั้นหนูเอาเป็นไส้เค็ม
ของน้องด้วย
ของหนูเป็นไส้เค็มสามอันนะของหนู
ของน้องก็เค็มเหมือนกัน
นั่นไงได้แล้ว
ของหนูเป็นไส้เค็มสามอันนะ ไม่เอาไส้หวานละไส้เค็มสามอันใส่พริกเผาแหละ
สั่งยัง
เอาอะไรสองคนเนี้ย
เอา เอาสิบบาทสองอันแล้วก็
เอาสิบบาทอะไร
นี่ของน้อง
ไส้เค็มอ่ะ
นี่ของแม่
จ้ะของหนูสาม
ของแม่สองอันเลยเหรอ
เออสามสิบนะเดี๋ยวจะจ่ายตังค์ทีหลัง
รวมโอเคเดี๋ยว
เออ
รวมสิบบาท
ไม่เออ
รวม รวมรวมหวานหวานกับเค็ม
เอาของหนูก่อนเค็มเค็มไม่เอาหลวเค็มไม่เอาหวาน
ใช่ใส่พริกเผาด้วยนะ
สามอัน
อ่ะ
เอาเอเหรอ
อ่ะเออ เออ
ไม่เอาเอ ไหนอ่ะตรงไหน
ไหน ไหน ร้อนเหรอร้อนก็วางดีๆแบไว้ดิเปิดกระดาษอ้าไว้
ไม่เอา
อืม อร่อยอืมอร่อยนะเขาแวะถึงบ้านเลย
เอาอะไร เอาของหอมไส้รวมสองอันใช่ไหม เอาอะไรบ้างบอกพี่มาพี่จะได้บอกลุง นั่นหนูเพิ่มอีกสองอันหนูเอาอีกสอง
หืม
เอา
เอาอีกสอง
ใครเอาสอง
เอากิน
หนู
เอาเหมือนเดิมใช่ไหม
พอแล้วพรุ่งนี้ก็กินใหม่
ไม่เอา อ่ะ
โอ้โหลุงซื้อด้วยนะ
พรุ่งนี้ลุงแวะเข้ามา
อือหือ
พรุ่งนี้ลุงแวะเข้ามาอีก
พรุ่งนี้มันซื้อใหม่
มามาจะลุงแวะเข้ามา
เอาสองอันนะสองอันละห้าบาท
เออเออ
เป็นไส้หวานยักษ์ มันมีตั้งนานแล้ว เดี๋ยวบี
ไหนหนูได้ครบยังลูกของหนูอ่ะ
ยังรออยู่
หืมมันจะไม่อร่อยนะมันเปียกเหือหรือเปล่า รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
มีที่กล่องซิมเหรอจะดูเหรอ
มันมีอะไรไม่รู้อยู่ข้างใน
อุ้ย
ลูกค้า ลูกฉัน กี่อันก็ไม่ไม่ไม่รู้จักพอไม่รู้จักอิ่ม
อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนที่พี่มาซื้อมาเลย ใช่ไหม
คืออะไรลูก
เด้ง
อะ
เด้ง
ลูกเด้ง
จ้าจ้าใจ
ไม่เอารองเท้ามาแล้วน่ะ
เออแบตหมดพอดีนะลูก
อันนี้ของไอ้นี่ของหนูของหนูสองอัน ไม่จ่ายตังค์ยัง
ยังลูกลูกยังเดี๋ยวเรารวมทีเดียว
เอาสองอัน
เอาคุณอีกสองอันนะ
หวานเลย อันละห้าบาท
อันละห้าบาทอีกสองอัน
ตอนเมื่อกี้ไม่รู้กินอะไร อ่า
ตกลงครบแล้วใช่ไหม
แล้ว
ค่าเสียหายของหนูกี่บาทลุง
เจ็ดสิบบาทของทั้งนี้
เจ็ดสิบบาทของหนูสามอันเนาะ
ทั้งนั้นสามทั้งนี้
สามอันของลูกชายมันเท่าไหร่
สามอันก็แล้วก็ไส้หวานอีกสองอัน อันละห้าบาท
อ่า อ่าโอเค
สองอันเป็นเจ็ดสิบบาท
ไว้พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะ
สี่สิบบาทไม่สามสิบเป็นเจ็ด
โอเค
พรุ่งนี้วันอาทิตย์จะ
สิบบาท
โอเคจ้ะไปเลยจ้ะ
วิ่งเล่อยู่